คอลัมน์คันปากโดย บรรจง นำซ้อมหนีไฟ เป็นเจ้ากระทรวงมาเกือบ1 ปีแล้วสำหรับรัฐมนตรีท็อป วราวุธ ศิลปอาชา รัฐมนตรีว่าการการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ พม.จากค่ายชาติไทยพัฒนา ชทพ.ที่คุมกระทรวงการพัฒนาสังคมและลุยงานแน่นในทุกๆวัน ซึ่งล่าสุดรัฐมนตรีท็อปได้ทำคลิป1วันกับรัฐมนตรีท็อปไปไหนทำอะไรบ้าง ให้บรรดา FC ได้ตามติดกันแบบใกล้ชิด ทั้งมุมสบายๆและมุมการทำงาน แต่ที่เห็นในแต่ละวันรัฐมนตรีท็อปจะมีงานหนักเสียมากกว่า และด้วยความที่เป็นเจ้ากระทรวงพม.เป็นผู้นำทัพกระทรวง เมื่อที่กระทรวงมีภารกิจซ้อมหนีไฟประจำปี 2567 ทั้งการซ้อมดับเพลิง การอพยพ การเตรียมแผนรองรับภาวะฉุกเฉิน ระบบเตือนภัย ระบบดับเพลิง และระบบลิฟต์โดยสารให้แก่บุคคลของกระทรวงพม.ซึ่งเจ้ากระทรวงอย่างรัฐมนตรีท็อปไม่พลาด เมื่อเป็นแม่ทัพแล้วก็ต้องนำทัพซ้อมหนีไฟด้วยตัวเองเช่นกัน งานนี้บันไดกี่ชั้นกี่ขั้นก็ไม่หวั่น รัฐมนตรีท็อปถือธงแดงนำวิ่งหนีลงบันไดเสมือนสถานการณ์จริงลงมาได้อย่างปลอดภัย ก่อนที่เจ้าตัวจะโพสต์เชิญชวนให้ทุกองค์กรให้ความสำคัญกับการซ้อมหนีไฟด้วยว่า 1 วันของวราวุธหมุนเร็วมาก เสร็จจากภารกิจในช่วงเช้าเกี่ยวกับก้าวต่อไปของประเทศ ก็ต่อด้วยการซ้อมหนีไฟ ซึ่งเกี่ยวกับความเป็นความตายเลยทีเดียว วันนี้ที่กระทรวงพม.ของเรามีการฝึกซ้อมดับเพลิงและอพยพหนีไฟประจำปี 2567 เพื่อฝึกซ้อมการจัดการเมื่อเกิดเพลิงไหม้ เตรียมความพร้อมให้แก่บุคลากรทุกคน รวมทั้งทดสอบแผนรองรับภาวะฉุกเฉิน ระบบเตือนภัย ระบบดับเพลิง และระบบลิฟต์โดยสาร ซึ่งทุกอย่างจะช่วยลดความรุนแรงและความเสียหาย หากเกิดไฟไหม้ได้ครับ เราจำลองสถานการณ์ไปให้ถึงกรณีที่จุดหนึ่งไม่สามารถควบคุมเพลิงได้ จึงต้องประสานความช่วยเหลือที่กว้างขึ้น และมีการอพยพให้ทันท่วงที ทุกคนขันแข็งกันมากๆ เพราะอุบัติเหตุแบบนี้ย่อมเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อ จะต่างก็คือในคราวนี้เราอาจผิดพลาดได้ แต่หากเจอสถานการณ์จริงก็ควรผิดพลาดให้น้อยที่สุด ถึงไม่มีเลย จึงจะเป็นการดีที่สุด ผมถือโอกาสนี้ฝากไปยังทุกชุมชนทุกองค์กร ว่าหากมีการซ้อมหนีไฟเมื่อใด ขอให้ท่านเข้าร่วมเถอะครับ ไม่ใช่เพื่อใครอื่นไกลเลย แต่เป็นเพื่อตัวเราและคนที่ท่านรักนั่นเองครับ งานนี้วิ่งลงบันไดอาจมีเหนื่อยกันบ้าง แต่เจ้าตัวยังยิ้มได้ นำทีมเจ้าหน้าที่หนีลงมาได้อย่างปลอดภัยตามแผน